วิจารณ์ยับนายกอิ๊งโดดโหนหมูเด้งค่ะชู Soft Power หลังผ่านงบ 5,000 ล้านสูญเปล่าได้แค่สร้างภาพค่ะ หมูเด้งฮิปโปแคระที่เป็น Soft Power จากธรรมชาติของสวนสัตว์ไทยนะนายกเนี่ยก็ได้ร่วมถ่ายรูปร่วมกับพี่เบนซ์และก็มาสคอตหมูเด้งค่ะพร้อมอุ้มตุ๊กตาปูนปั้นรูปหมูเด้งนะคะแล้วก็แจกเข็มกลัดหมูเด้งให้กับผู้สื่อข่าวนะคะโดยนายเจตค่ะได้เชิญนายกพาครม.ไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีนายกจึงตอบกลับว่าเดี๋ยวรอให้คนซาแล้วจะพาลูกไปนะก่อนจะหันไปหยอกล้อกับทีมงานบอกว่าจัดครม.สัญจรอีกรอบเป็นครม.หมูเด้งค่ะ ในโลกออนไลน์ค่ะก็ได้วิพากษ์วิจารณ์นะบอกว่างบ Soft Power 5,000 ล้านยังต้องมาโหนหมูเด้งที่ไม่ใช้สักบาทโปรโมทนะว่าบาปหนงรจตกมนะคะแล้วก็แฮชแท็กหมูเด้งบุกทำเนียบค่ะซึ่งก็มีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ด้วยนะบอกว่า Soft Power ของแท้เจอกับคนที่ชอบอ้างว่าจะทำ Soft Power ที่ไม่ได้เรื่องนะคะ น่ารักทั้งคุณอิงและก็หมูเด้งเลยนะน่าเอ็นดูมากพร้อมเคมความสามารถพี่เบนซ์เนี่ยนะที่พี่เบนซ์พี่เลี้ยงเนี่ยสร้างขึ้นมาโดยรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 5 พฤศจิกายนค่ะที่ทำเนียบรัฐบาลผู้สื่อข่าวได้รายงานว่านายกรัฐมนตรีค่ะก่อนเป็นประธานประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะทางประธานคณะกรรมการกองทุนดอกแก้วกัลยาค่ะสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะได้เข้าพบนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพื่อจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดอกแก้วกัลยาโดยนายกค่ะได้ร่วมบริจาคเงินด้วยนะคะก่อนที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้นำนายเจตโทนวนิกค่ะประธานกรรมการกิจการสัมพันธ์องค์การสวนสัตว์และนายณรงค์วิทย์ชดช้อยค่ะผอ.สวนสัตว์เปิดเขาเขียวแล้วก็นายอรรถพลหนุนดีหรือพี่เบนซ์พี่เลี้ยงของหมูเด้งนะคะคณะผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคณะผู้บริหารองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อจัดนิทรรศการประชาสัมพันธ์ค่ะเรื่องหมูเด้งนะที่เขามีการประชาสัมพันธ์กันนะเขาบอกว่าหมูเด้งเนี่ยเป็นฮิปโปแคระที่เป็น Soft Power จากธรรมชาติของสวนสัตว์ไทยโดยนายกค่ะได้ร่วมถ่ายรูปร่วมกับพี่เบนซ์และก็มาสคอตหมูเด้งค่ะพร้อมอุ้มตุ๊กตาปูนปั้นหมูเด้งแล้วก็แจกเข็มกลัดหมูเด้งให้กับผู้สื่อข่าวนะคะโดยนายเจตได้เชิญนายกพาครม.ไปเที่ยวสวนสัตว์เขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะนายกจึงตอบกลับว่าเดี๋ยวรอให้คนซาก่อนแล้วจะพาลูกไปนะก่อนจะหันไปหยอกล้อกับทีมงานว่าจัดครม.สัญจรอีกรอบเป็นครม.หมูเด้งค่ะผู้สื่อข่าวค่ะจึงกล่าวแซวนายกนะบอกว่าจะจัดเมื่อไหร่ดีนะนายกก็แซวกลับว่าเอาครม.หมูกระทะก่อนด้านนายณรงค์วิทย์ค่ะก็กล่าวบอกว่าหากมีครม.จะไปที่เขาเขียวเนี่ยทางเราก็มีความพร้อมนะซึ่งในโลกออนไลน์ค่ะก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้ค่ะบอกว่างบ Soft Power 5,000 ล้านยังต้องมาโหนหมูเด้งที่ไม่ใช้สักบาทในการโปรโมทนะว่าบาปนะพนงรจตกมนะคะหมูเด้งบุกทำเนียบค่ะ นอกจากนี้ค่ะในเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวนะก็ได้มีการโพสต์ถึงประเด็นนี้ด้วยนะซึ่งก็มีคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากนะอาทิเช่นโถผู้นำชนชั้นสูงนะถ้าก้มหน้าก้มตาอ่านขนาดนี้ให้ลูกฮิปโปทำแทนก็ได้ครับนี่แหละ Soft Power ของประเทศไทยสร้างรายได้ให้ประเทศมากมายนะครับ Soft Power โหนอีกแล้วนะขอชื่นชมการทำหน้าที่บริหารของนายกนะขอให้ตั้งใจพัฒนาบ้านเมืองต่อไปนะคะเป็นกำลังใจในการทำงานและพัฒนาต่อไปนะคะเชื่อมั่นในการทำงานว่าบริหารออกมาได้ดีอย่างแน่นอนค่ะพี่เบนซ์ผอ.ทีมสวนสัตว์ปั้นกันมาจนดังทั่วโลกมาเป็นเดือนนะคะน้องหมูเด้งน่ารักมากนะจะขอรอดู Soft Power ดีๆที่คุณนายกทำออกมานะคะเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมอย่างมากเลยค่ะแต่ขอติดตามการทำงานดีๆของคุณนายกต่อไปนะขอชื่นชมนายกมากๆเลยนะคะแป๊บเดียว IO มาอวยอย่างเยอะนะ IO ก็เพียบเลยนะ Soft Power ของแท้เจอกับคนที่ชอบอ้างว่าจะทำ Soft Power ที่ไม่ได้เรื่องนะคะน่ารักทั้งคุณอิงและหมูเด้งเลยนะน่าเอ็นดูมากพร้อมเคมความสามารถที่พี่เบ้นพี่เลี้ยงสร้างขึ้นมาโดยรัฐบาลไม่ได้ช่วยอะไรหรือเราไม่รู้เองเมื่อก่อนสวนสัตว์ซบเซานะไม่ได้เป็นกระแสขนาดนี้สัตว์ชนิดไหนก็ไม่ได้เห็นพฤติกรรมน่ารักน่ารักจริงๆเนี่ยต้องขอบคุณ TikTok นะกับ Zookeeper มากๆนะคะอย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้นะนางสาวแพทองธารชินวัตรในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยตอนนั้นเนี่ยนะที่ยังไม่ได้เป็นนายกเนี่ยได้กล่าวถึงกรณีเตรียมใช้งบประมาณผลักดัน Soft Power กว่า 5,100 ล้านบาทนะบอกว่าหลังจากผ่านการพิจารณาของชุดขับเคลื่อน Soft Power ที่ตนเป็นประธานแล้วเนี่ยนะคะสำหรับงบประมาณที่ตั้ง 5,100 ล้านบาทเนี่ยจะนำไปใน 11 อุตสาหกรรม Soft Power ค่ะโดยไม่ได้ของบประมาณเพิ่มเนื่องจากเป็นงบที่อยู่ในแต่ละกระทรวงที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วนะคะไม่ได้เป็นตัวเลขที่รัฐบาลคิดขึ้นมาแต่เป็นงบประมาณที่มาจากผู้รู้จริงในแต่ละสาขานั้นก็คือเอกชนนะคะรัฐบาลก็เป็นเพียงผู้อำนวยความสะดวกนะอีกทั้งภาคเอกชนเนี่ยก็มีความตั้งใจทำและก็ระมัดระวังเรื่องการใช้งบอยู่แล้วนะคะในขณะเดียวกันค่ะเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมที่ผ่านมานี่เองค่ะนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลีค่ะรองประธานคณะที่ปรึกษาด้านนโยบายของนายกรัฐมนตรีและก็เป็นประธานกรรมการพัฒนา Soft Power แห่งชาติค่ะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการ Soft Power แห่งชาติครั้งที่ 1/2567 นะแล้วก็วงเล็บครั้งที่ 8 จัดขึ้นเพื่อชี้แจงความคืบหน้าในการดำเนินโครงการภายใต้นโยบาย One Family One Soft Power นะแล้วก็ความคืบหน้าการดำเนินการในโครงการต่างๆอาทิเช่นการจัดงาน Winter Festival นะงานเทศกาลไทยในต่างประเทศประจำปีงบประมาณ 2568 ค่ะแนวทางการสร้าง Ecosystem เพื่อขับเคลื่อนนโยบาย Soft Power นะความคืบหน้าการดำเนินการของหอศิลป์แห่งชาตินะแต่เรื่องที่สำคัญในการประชุมในวันนั้นเนี่ยก็มีเรื่องของการติดตามความคืบหน้าโครงการตามงบประมาณปี 2567 ซึ่งเป็นงบกลางที่ได้รับการจัดสรรมาเมื่อปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะมีทั้งสิ้น 635 ล้านบาทก็เป็นงบประมาณที่ครอบคลุมใน 8 อุตสาหกรรมนะส่วนงบประมาณในปี 2568 นะที่ได้รับการจัดสรรมีทั้งหมด 2,342 ล้านบาทนะซึ่งเขาบอกว่าครอบคลุมทั้ง 11 อุตสาหกรรมนั่นเองนะซึ่งก็ความคืบหน้านะเอาจริงๆเนี่ยเรื่องของ Soft Power เนี่ยเราก็ยังไม่เห็นอะไรที่มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นชิ้นเป็นอันเลยสักอย่างนะไม่รู้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะเดินหน้าเรื่องนี้อย่างไรนะต้องติดตามกันนะคะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ